เอาไฮสวัสดีค่ะทุกคน พี่ลูกกอล์ฟนะคะวันนี้นะคะเรามาประกาศนะคะสิ่งที่มันปังสิ่งที่มันดีนะคะ Angkriz สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ต่อจากนี้ เราจะไม่อยู่โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วนะคะเพราะว่าจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครที่ตามพี่จะรู้ว่าทางสถาบันของเราอ่ะเราหา partner มาตลอดนะคะที่จะมาสอนภาษาที่ สาม ก็คือภาษาเยอรมัน ภาษาสเปน แล้วก็ภาษาฝรั่งเศสนะคะและนี่คือ partner ระดับ Platinum มงกุฎเพชร ยอดมงกุฎทีเดียว <laughs> ขอจับมือต้อนรับครูเบิร์ดค่ะครูเบิร์ดสวัสดีฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณ คุณลูกครับ
มงกุฎเพชรไม่มีความหมายอย่างอื่นไม่ต้องตกใจ
อ๋อโอเค
คือวันนี้ต้องบอกว่าทาง Angkriz ดีใจที่ได้ครูเบิร์ดเนี่ยมาร่วมสอนภาษาเยอรมันเนาะหลักๆก็จะเป็นออนไลน์นั่นแหละ รู้สึกเป็นยังไงบ้างได้มาร่วมงานกัน
อ่าตอนแรกผมต้องบอกว่าขอบคุณที่มีโอกาสมาคุยด้วยกันเนาะที่มาประกาศเรื่องนี้ผมก็ดีใจด้วยที่เรามาทำงานด้วยกันได้เนาะใน
อือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึ
part ที่เป็น partnership กับ Angkriz
ดีมากนะคะนี่ต้องถามครูเบิร์ดนิดนึงเป็นภาษาเยอรมันนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นซับให้เอ่อเพราะพี่ก็พูดภาษาเยอรมันได้บ้างได้บ้าง
อ๋อ
Ich kann noch Deutsch glaube ich glaube ich
Nein, du kannst gut Deutsch.
Naja,
Komm.
also ist äh, Deutsch deine Muttersprache?
Ja, richtig. Also Deutsch ist meine Muttersprache. Warum? <laughs> Weil, weil ich schon seit meinem fünften Lebensjahr in der Schweiz gelebt habe.
In der Schweiz.
Ja, aufgewachsen bin.
Okay.
Ja.
โอเคดังนั้นคุณครูเบิร์ดเนี่ยจริงๆเขาก็คือโตที่สวิตเซอร์แลนด์
ถูกต้องครับ
เนาะดังนั้นคือจริงๆหลักๆเนี่ยตอนนี้เวลาครูเบิร์ดพูดภาษาเนี่ยคือคิดเป็นภาษาเยอรมันก่อนใช่ไหม
ส่วนใหญ่นะครับแต่แต่เวลาพูดภาษาไทยจะไม่คิดในภาษาเยอรมันครับ
Oder โอเคโอเคแต่ว่าภาษาเยอรมันเป็นภาษาแม่เนาะในภาษาอังกฤษคือเป็นแบบ mother tongue
อืม ใช่ครับถูกต้อง mother tongue native ครับ
ถูกไหม ดังนั้นคือการมาในกับครูเบิร์ดเนี่ยต้องขอบอกกันเลยว่าต่อให้อ่าจะเป็นคนไทยที่สามารถพูดไทยได้ได้เยอะนะ แต่ว่าจริงๆหลักๆเนี่ยครูเบิร์ดเนี่ยก็ถือว่าเป็นแทบจะเป็นเจ้าของภาษาในในภาษาเยอรมันเลยทีเดียว
ถูกต้องใช่ครับ also ist meine Muttersprache
เนาะ อย่า
Deutsch ja.
เพราะลูกกอล์ฟสังเกตเห็นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยครูเบิร์ดเนี่ยจะอาจจะไม่ได้เข้าใจภาษาไทยแบบเต็มร้อยด้วยซ้ำในหลาย
ถูกต้องใช่ครับ
ๆคำเช่นเมื่อกี้เราพูดคำว่ามงกุฎเพชรหรืออะไรเงี้ยครูเบิร์ดก็คือแบบ นี่น่ะเหรอนพนภา
<laughs> ประมาณนั้นก็ไม่เข้าใจอะไรเลย
ไม่ไม่เข้าใจเลยไม่เข้าใจเลยใช่ปะ
<laughs> ไม่เข้าใจเลยครับ
นบอยู่ข้างพี่ตาเข้าใจปะ
ไม่ไม่เข้าใจ ครับ
I'm on your side
อ๋อเหรอมันจะว่าอย่างนี้นะครับ
เป็นวลี มันแปลว่า
อ๋อ
I'm on your side นกอยู่ข้างพี่ตานะคะ
อื ม ไม่ไม่ไม่รู้จักครั้งแรกที่ได้ยินนะครับ
ภาษาเยอรมันพูดว่าอะไรอ่ะแบบฉันอยู่ข้างเธอนะอย่างเงี้ย
อ่า ich bin auf deiner Seite oder ich bin neben dir so ja ich bin auf deiner Seite อืม
เนี่ย yeah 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 Yeah, that's it ดังนั้นวันนี้เนี่ยต้องขอบอกทุกคนเลยว่าใครก็ตามนะคะที่สนใจเนาะเรียนภาษาเยอรมันนะคะ กับทางครูเบิร์ดนะคะ ก็สามารถเรียนได้แล้วนะคะที่ช่องทางของ Angkriz นะคะผ่านทางเว็บไซต์ของเราเลยนะคะ ตอนนี้จริงมีคอร์สอยู่ประมาณ เริ่มด้วยคอร์ส สาม ตัวเนาะ
ใช่ครับเรามีสามตัว
มีคอร์สอะไรบ้างครูเบิร์ดเล่าให้ฟังได้ไหม
โอเคอันแรกเรามีโค้ช Grammatik นะครับเราจะมีตามระดับ เอ หนึ่ง ถึง บี หนึ่ง
อือฮึ
และเราจะมีคำศัพท์ด้วยตามระดับนั้นด้วยนะครับก็จะเป็น เอ สอง ถึง ซี หนึ่ง และเอ่ออันสุดท้ายก็จะเป็นคอร์สกริยาเหมือนกันนะครับ
อันสุดท้าย โอเค เป็นคอร์สผัน
ที่
verb เหรอ
ใช่ถูกต้องมันคือจะผ่านเว็บหรือมันจะเป็นคอร์สที่มันในภาษาเยอรมันมันจะเรียกว่าเอ่อ trennbare Verben
อือหือ
เป็น verb ที่มันแยกได้หรือแยกไม่ได้ก็หมายถึงว่าที่มันจะมีความหมายมันเปลี่ยนไป
เลิศก็นี่เป็น สาม คอร์สหลักที่เรียนผ่านระบบออนไลน์ของเราได้แล้วตอนนี้
ใช่ครับ
นะคะ อ่ะ ไหน ๆ ก็ไหน ๆ มาลองผัน verb กันหน่อยไหม
ได้
โยน verb มา เดี๋ยวก็ผันให้
อ่าโอเคเอาง่ายๆอ่ะเอาง่ายๆก่อนนะเอา
ดูก็ต้องถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์
kochen
Kochen
ทำกับข้าว
Okay, ich koche,
Ja
also du äh, kochst
richtig ja
oder äh, er, es, sie kocht, also wir kochen,
richtig ja
ihr ihr kocht, also sie kochen
ja richtig richtig sehr gut
ถูกหมดปะเนี่ย
Bravo ถูกหมดเลยครับ
เกลียดนะเกลียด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 อะไรเงี้ยเร็วอ่ะ as uh, also wir wir brauchen ein um, ein paar uh, Wörter.
Ein paar Wörter. Also, was möchtest du noch? Also machen wir, was die meisten Leute kennen. อ่าส่วนใหญ่ที่คนรู้จักก็เป็น fahren ขับ
Fahren
ขับเนาะขับอะไรบางอย่าง
ขับโอ้โหนี่ยากมาก มาลองดูนะว่าความรู้ยังอยู่ไหมนะ Fahren also ich ich fahre ich fahre nach Hause
Richtig?
uh, du fährst
Ja.
อุ้ยผิดปะเนี่ย du fährst also
Das ist gut.
er er es sie fährt
Alles korrekt.
also uh, ihr ihr fährt
Ja, ihr fahrt, ihr fahrt, ihr fahrt.
<laughs> ihr fahrt ihr fahrt also uh, wir wir fahren
Ja, wir fahren. Und sie fahr,
und sie sie สุ
sie fahren.
sie แบบว่าสุภาพใช่ไหม
สุภาพหรือพวกเขาก็ได้
sie หรือ sie พวกเขา sie fahren
อ่า sie fahren richtig.
ihr เนี่ยมีปัญหา อี คำว่า ihr เนี่ยมีปัญหา
Ihr fahrt เพราะว่ามันจะมี verb ที่มันอ่าเป็นตามปกติและไม่ปกติ และมันก็จะมีที่มันเป็นผสมกันด้วย
ใช่ ใครที่ไม่รู้จักภาษาเยอรมันเลย แล้วก็มานั่งดูอยู่รู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกมาก พี่ขอบอกเลย มันสนุกมากแค่ตอนดูคนอื่นฝึกเท่านั้นแหละ <laughs> แต่ตอนเรียนเองมันสนุกมากๆ ไม่แต่มันสนุกคือถ้าเราอยากจะไปต่อ จริงๆมันมีวิธีทำให้สนุก แต่ว่าความสนุกของภาษาเยอรมันอ่ะมันต้องมาพร้อมกับ discipline คือวินัย
ถูกต้อง วินัย
อันเนี้ยพูดเลย เล่าให้ฟังว่าการมีเหมือนเป็นแบบอาจารย์หรือว่าผู้สอนหรือติวเตอร์ที่ดีในภาษาเยอรมันอะแล้ววางรากฐานให้เป๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างมีความจำเป็นกับการต่อยอดภาษาเยอรมันมากๆเอ่ออย่างของลูกกอล์ฟเนี้ยต้องบอกเลยว่าคนที่สามารถทำให้ลูกกอล์ฟมี foundation ในภาษาเยอรมันที่ค่อนข้างดีมากๆเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือเป็นอาจารย์ภาษาเยอรมันที่ชื่อว่า Frau Frau Laucha ก็คือตอนที่อยู่ที่นั่นอะไรเงี้ยก็เป็นเป็นอาจารย์ที่สามารถทำให้แบบลูกกอล์ฟมีรากฐานที่ค่อนข้างดี แล้วมันติดตัวคิดดูสิว่าตั้งแต่อายุสิบหกอ่ะสิบหก สิบเจ็ดอ่ะ verb ไม่แกว่งเลยอ่ะอันนี้ต้องต้องขอบคุณแบบการสอนที่แบบดีมากๆ
ก็หมายถึงว่าครูลูกกอล์ฟก็ไปเรียนมาที่นั่น กับเจ้าของภาษาอย่างเดียวใช่ไหมก็หมายถึงว่าที่เยอรมันเลย
อืม ถูกต้องก็เรียนกับเจ้าของภาษาแล้วก็มีคุณแม่ที่เป็นเอ่อ
อือฮึ
Gastmutter ด้วยที่เป็นแบบ
อือฮึเป็น host ใช่ไหม
เป็น host ก็ช่วยแก้ให้แต่กำลังจะบอกว่าแบบคือที่คนหลายคนก็จะถามว่าเออวันเนี้ยคือทำไมยังไม่ลืมคือลูกลูกกอล์ฟคิดว่าถ้าให้ไปเยอรมันนะลูกกอล์ฟไม่ลูกกอล์ฟไม่ไม่อดตายแน่นอน
Gastmutter อือฮึ
คือในในการใช้ชีวิตเลยนะ สามารถใช้ได้แบบ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่เลย แล้วก็คงใช้เวลาอีกแป๊บไม่นานไม่คงใช้เวลาไม่นานภาษาเยอรมันก็จะกลับมา ก็เหตุผลง่ายๆเลยก็คือว่าตอนเริ่มเรียนอ่ะมันเริ่มเรียนได้ถูกต้อง มันเริ่มเรียนกับอาจารย์ที่ต้องบอกเลยว่ามีความเป็นเจ้าของภาษาสูงมากๆ แล้วก็ที่สำคัญสิ่งที่สอนอย่างเงี้ยมันใช้งานได้จริง แล้วเราก็คิดว่าทั้งหมดคุณสมบัติเหล่านั้นน่าจะมีอยู่ในครูเบิร์ด
คือจุดสำคัญอะเวลามันเรียนเหมือนที่ครูลูกกอล์ฟเล่าให้ฟังมาของเราเราว่า deine Lehrerin เนาะครูคุณครูของเขาก็เขาเป็นเจ้าของภาษามันจะออกเสียงตั้งแต่แรกอะตั้งแต่แรกมันถูกต้องใช่ไหมครับมันก็จะทำให้อะไรเรียนต่อมันง่ายขึ้นอะ
Yeah. ถูก อือฮึ
มันจะง่ายเพราะว่ามันจะเรียนตั้งแต่แรกเลยว่าอ่ะออกเสียงถูกก็จะไม่มีใครมาถามเลยว่าหืม Was haben Sie gesagt นะคุณพูด อะไรมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
Yeah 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 genau ดังนั้นวันนี้อ่ามากันแบบสั้นๆ เนาะก็ได้เห็นแล้วว่าโอเคนี่จะเป็น partner นะคะเอ่อทางฝั่งภาษาเยอรมันของเรา แล้วก็มีคอร์สออนไลน์มากมายที่พร้อมแล้วให้กับคุณไปลองลงเรียนดูนะคะ แล้วก็พี่เนี่ยเลือกครูเบิร์ดมาเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยพี่เชื่อในศักยภาพมากๆ ใครที่กำลังหาคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นภาษาเยอรมันนะคะมาลองดู สาม คอร์สนี้นะคะที่ทางครูเบิร์ดนะคะเอามาทำร่วมกับ Angkriz หรือไปติดตามครูเบิร์ดได้แบบฟรีๆเลย
อืม
คือต่อให้ยังไม่เริ่มเรียนด้วยกัน แต่หากมีความสนใจในภาษาเยอรมัน ไม่รู้จะเริ่มยังไง ไปตามครูเบิร์ดได้ในช่องทางโซเชียลมีเดียเหล่านี้ขึ้นให้ค่ะ
ก็ติดตามเอ่อ German Funds ดีก็ได้นะครับ หรือ เค พี จี ครูเบิร์ต
อือฮึ
ตามโซเชียล
อาโซเราลากันแบบภาษาเยอรมันดีกว่า
โอเค
มี options อะไรบ้าง เราลาแบบเยอรมันปังๆ
ปังๆเหรอ Wir sehen uns
Wir sehen uns.
oder wir sehen uns wieder.
Wir sehen uns wieder.
Auf Wiedersehen
Auf Wiedersehen.
หรือทันสมัยเขาก็จะบอกว่า Ciao ciao.
สอง Also tschüss งั้นเราลา
Tschüss zusammen, wir sehen uns.
แล้วค่ะ bye.